เบยผู้บ่าว ผู้บ่าวรอตัดหญ้าอากาศมันดีไงมื้อนี้พุ่นน่ะ บ่แงนขึ้นมาเลย แงนแน่เฒ่า เลิศบ่ อากาศมันดีพุ่นน่ะบรรยากาศ โอ้ยบาดที อากาศคือดีแท้ เบิ่งวิธีตัดหญ้าเพิ่น แงนมาไม่เท่า <laughs> ที่ให้เจ้าแงนหน้าเนี่ย แงนนั้นบ่ความรอเนี่ยเห็นบ่ เลิศบ่ บ่แงนมาจ่อยไปกินข้าวเฮาปะ ไปกินข้าวกินข้าวกินข้าวกับเมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาทูกันมื้อนี้สิกินเมี่ยงปลาทูหิมะปลาที่นี่ลุยเมี่ยงปลาทูไปด้วยกันนะคะเลิศสะแมนแตนคือเก่า โว้ยบาดทีนี่มันอีหยัง ตำบักหุ่งขนมเส้นปลาทู น้ำจิ้ม โบย มีอันนี้พร้อม แก้เผ็ด แล้วก็มีผัก เลิศเลิศสะแมนแตนหิมะบัดที่นี่มาแสบมานัวน้ำกันพี่น้องสุขูสู่คน โอ้ยทรงผมงามบ่ <laughs> เลิศสะแมนแตนเลย <laughs> แต่พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขูสุคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โบยอย่างเมียงปลาทูเมียงปลาทู มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซย ออกมาโซยมาโซยเมียงปลาทูกับยายชมภูโบยเลยใช่ไหมกันเลยอย่างนั้นปะนี่ โคกโคกค่ะโคกโคกโคลาโคล่าค่ะ เปิดโคกก่อนนะคะ เบาเสียงลิ้นโคก <laughs> ชี้สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนโบเลยสมัยกันเลย เลิศ <laughs> มีแขกรับเชิญอยู่นี่มีแขกรับเชิญอยู่กลางๆนี่น้องก็พักนะเอาแม่จะพักอันนี้อันนั้นแล้วก็น้องยิบเอง <laughs> มีแขกรับเชิญอยู่ข้างๆนี่ขี้อายแขกรับเชิญเนี่ย อันนี้ก็เป็น จอนอ่ะจอนน้องอ่ะจอนน้อง ก็แม่ใจมือเอา เบลเลยสมัยจันเลยเพีย พักก็เต็มคักผักเนี่ยเบล ใส่นี่เลยบอก เฮ็ดคำใหญ่ๆ นี่คำใหญ่ๆ แกะปลาทูปลาทูตัวใหญ่ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ขนาดนี้น้อง โอ้เลยเลยโอ้ฮ้อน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  อากาศดีไงมื้อนี่ ดูนะ โอ้ เอาบอกเอานี่อ่ะ นี่น้องเอาหนังมันก็ ไม่จะเอาหนังมันกันนี่ บ่เลยสมันจันเลย ฮ้อนปิ้งเสร็จใหม่ๆฮ้อนๆอากาศมันดีกันมื้อนี้ กินเมี่ยงปลาทูนี่สุดยอดเลย นี่
เอาให้เจ้าหน่อย
มีเอาจอนนี่ใส่ไอ้ คุยตำบักหุ่ง เนาะ นี่ใส่ส้มตำนี่ เบา <laughs> น้องๆผักชีก็ลูกเอ้ยผักชีโรยหน้าเนี่ยแม่ให้สองอัน นี่มันล้ำผักชีโรยหน้าเนี่ย
กินเลย
โบคือคำใหญ่แท้ แล้วน้องๆเนาะ ถั่วพู พญาตันหยางหกแล้วเพิ่น นั่นบ่ เผ็ดก็ลูก
มันสิเผ็ด
ถ้าบ่เผ็ดก็ว่าล้ำบ่วะมันจิ้ม ต้องส้มๆเผ็ดๆเหมาะ แม่ลืมมาถ้วยมา ใส่เหนียว ลืมมาถ้วยมาใส่กลางนะลูก ตื่นมาแต่เช้านี่ประมาณจักโมง8 โมงเช้ามั้ง
ชิม
8 โมงเช้า กินข้าว แล้วก็รีดผ้า มาตื่นมายามเช้าต้องกินข้าวก่อนเด้ รีดผ้ารีดผ้าแล้วเราก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเราก็มาเฮ็ดอันนี้กินอีกบ่เลิศเหมือนกันเลย ส้มตำ ก็เอาผักนี่ใส่ กินคำใหญ่ๆลูกละ คำใหญ่ๆมันแซ่บเพราะว่าใส่ถั่วไหมจ้าเห็นบ่ใส่ถั่วป่นบ่ โอ้ยย่อยๆๆๆ
น้ำจิ้มอร่อย
คนไทยบอกน้ำจิ้มอร่อยมาก เออเลยเหมือนกันเลย
เผ็ด
เผ็ดงานมันล้ำมาลูก ปากแม่ยังไม่อยากคำใหญ่แต่ว่า เข้าปากได้ก่อน เสือบรอด ผักนี่ล้างสามเที่ย แช่น้ำล้างสามน้ำ เดี๋ยวมันแซ่บ โอ้โอ้โอ้ ผม บอกนี่แหละฉันปล่อยผม เดี๋ยวมันรู้สิมัดเอาบ่เลยเหมือนกันเลย ผมก็อยากกินน้ำ
ใบใหญ่มา ปลาทูแหม
น้ำปะ
เอาแหม ที่มันมีก้างนะแม่ โอ้
เผ็ดปะ มันเผ็ดแต่มันล้ำไง เอาหนังมันตัวหนังมันเหมาะ ฟอก้างตัวน่ะ มันก็มีก้างน้อยๆนะลูก ปลาทูมันอันใหญ่นะบ่ซื้ออยู่ร้านไทยนะนี่นะ
ไม่กินเลย
ซื้ออยู่ร้านไทย มีกับตัวใหญ่ๆ อันเฮ็ดอันกินข้าวแล้วแล้ว สิเย็บเสีย เสียขาด เสียขาดจ้องปองแจ้งแปง <laughs> เสียขาดไหม เสียชุดนอนของไทยกระดุม กระดุมมันขาดบัดนี้เสียยายชมพู่ก็ขาด นี่สิเย็บได้บัดทีนี้กินข้าวอิ่มก่อน โอ้ย
แม่พอเลย
เอ้า น้องกดให้แม่จิ้มลักละ อันแบตมันสิหมดเดี๋ยวนี้ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะยายผู้ชาร์จแบตแป๊บนึงเอาแบตมาชาร์จหน่อยเนาะจ้ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว น้องกินไปก่อนน้อง มาแล้วมาแล้วไปชาร์จแบตมาเอากินไปน้ำชาร์จไปน้ำเลยเหมือนกันเลยโบยแบบว่าแบตมันเหมือนเป็นอันของ iPad ไหมจ้ะโทรศัพท์ iPad เก่าน้องไทยมันนี่มาใส่แบตมันเบิดเร็วเร็วเด้
iPad ไหน iPhone
เออ iPhone ลูก บ่ผิดอัน iPhone น่ะล่ะเอา อันโฟนกับโฟน <laughs> <laughs> น่ะ เอาอันนี้ก็มีตัวนี้โอ้ เอามาใส่รวมกันเลยเอามาใส่รวมกันเลย นั่นแหละแบตมันหมดเร็ว บ่กินไปน้ำชาติไปน้ำเดียวบาทที่นี่เบาเลยมันตันเลย นี่เอาใส่เลย ปลาพริกใส่ข้ามใหญ่แก ตักพริกใส่ก่อน ตักไอ้ที่มันเป็นไอ้ ที่มันเป็นถั่วนะลูกเหมาะลำ นะโบ้ย ผม ไปเฮ็ดสีผมมาวัน น้องใช้ผ้าเผ็ด เลิศสมันแตน แฮปปี้เลิศสมันแตน แฮปปี้เลิศสมันแตน แล้วมันอันที่เป็นกระดูกมันนี่มันมีแบบว่าเลือดมีว่ามีเลือดมีอันนี้มันอ่ะแซ่บๆเลยจะบอกให้ แฮปปี้เลิศสมันแตน เอาอย่างใส่อีกละมันขนมเส้นใส่ พักกันไปกินข้าวยังเที่ยงกันที่มากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุขคน ตักที่เป็นน้ำตำหุงใส่ตัวหนึ่งน้ำตำส้มเนี่ย แฮปปี้เลิฟสมันแตน ไม่ได้กินเมี่ยงปลาทูโดนแฟนคลับขอมาจากไหนก็ได้พากันจัดซะ พี่เราบอกยายกินเมี่ยงปลาทูให้หน่อย
ใหญ่มาก
ใหญ่ สิเข้าไปซื้อกันต้นก้อนไหม ปลาทูก็ใหญ่เลย ปลาทูหนึ่งเอามาปิ้งออก
ใส่ซอสมันนักเนี่ย เผ็ด
มันล้ำเลย ไม่ใส่ซอสน้อยแต่ว่าแม่ใส่ตำ ใส่ตำส้มเลยใส่ตำส้มนักนะ เลยสำคัญเลย เนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อล้วนๆ ต้องกินทั้งไห่ แล้วเลิศ นี่บักแตงอันนี้เป็นบักแตงญี่ปุ่นนะนี่น้องเอาแตงก็ลูก เลิศ
แล้วแม่ น้องจะอิ่มแล้ว
เลิศแต่มันจังเลย กินนั่งๆลูกเป็นอิ่มเจีย
น้องจะอิ่มแล้ว
อีกน้อยเดียว ยังรักยังแม่นี่เลิศแต่มันจันเลยนี่ก็ แฮปปี้เลิศแต่มันจันนี่ เงียบบ่เงียบเนาะ เนี่ยตัดหญ้าเขาแล้วมันก็เลยบ่เสียงดังไง
ต้องห้องกลับไป
นี่อ้วกอ้วกขนาดกินอยู่นะขี้กระติกนะ ขี้กระติกนะรู้จักขี้กระติกบ่ ท้องน้องเทห้องซะหน่อย มันเลิศ มันใต้ทั้งกินทั้งไห้ แบบ วันนี้น้องไม่เรียนก็ลูกละ
มี
<laughs> ท้องรู้ต้อง กินเผ็ดหนักๆส้มๆนี่ เข้าห้องเรียนรู้ต้องเป็นเรียนออนไลน์ซะให้ ว่าไม่ได้ ห่างแล้วเนี่ย
อีกเสีย
มันจะ ว่าน้องไทยอู้ตักแต่ตักว่าน้ำจิ้มนะตักเอาตักเอาจนจะหมดแล้วนี่เห็นก็ บกถ้วยจกโลกเลย แม่บอกใครกินน้ำจิ้มนะ น้องไทยกินแม่กินตำส้มพี่ โบ้เลยสมัยตันนี้ อะไรมาแรกก็ไม่ยอม เดี๋ยวพรุ่งมันจะพัดไอ้ มีโคราชให้กินน้ำพุ่งนะ ผัดหมี่โคราชให้กินนะจ้าคนสวย พรุ่งนี้ บึ้นแรงจะหยาไอ้นั่นนะ ชิคเก้นซาเต้ พ่อใหญ่อยากกินพ่อใหญ่อยากกินเห็ดอันชิคเก้นซาเต้นะอันบ้านเฮาห้องนี้ก็ไก่สะเตะไก่สะเตะไก่สะเตะเนาะ
อะไรประมาณนั้น
บ้านเฮาห้องไก่สะเตะนะพ่อใหญ่อยากกิน เฮ็ดให้กิน เลือดสแมนแตนเลยอยากกินหยังบอกมาเฮ็ดให้กินหมดอ่ะ ไม่ฮิไม่ฮิไม่พื้อไม่พื้อบ่ มักเฮ็ดกับข้าวบอกมาโลดเฮ็ดให้กินหมด
น้องขอ
เอาน่ะลูก
ปลาทูน้อยหนึ่งอันสุดท้ายละน้องอิ่มละ
ทูน่ะ
โอ้เผ็ด
แล้วก็ เนาะน้องใส่นักเพราะว่าก้างมันดอกก็
ดูอันใหญ่ลำไป
กะ
ครึ่งหนึ่ง
น้องอิ่มแล้วนะโอ้น้องใส่อิ่มแล้ว แม่ก็สิกินนั่งกินสวบคนเดียวเลยกับนี่ ลูกกินน้อยเดียว แม่สวบเอาสวบเอา ที่จริงน้องไทยกินหนักนะน้องไทยบ่ได้อู้ไงมีแต่แม่อู้ไง น้องไทยถือโอกาสไปกินนะกินหมดก่อนแม่นะนิสัยบ่ดีนะ บอก น้ำจิ้มใส่ก่อน เบาน้ำจิ้มมันหลายน้องไทยกินเกียบหมดลุงน้ำจิ้มน่ะ นั่นสิมันจันบ่เผ็ดก็อยู่บ่ได้ลูกเลย เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เอานี่ใส่ก่อนเอานี่ใส่ปากก่อน มา สลัดเอาจ้ะเนาะ
แลกกัน
ขนม
เอาซะกัน
ผลไม้นางงาม เลิศ ของหวาน
แกนใหญ่มาก
น้องหมดกินแล้วแหละนี่
อิ่มค่ะ
บอกกินผักซีเลยผักซีเลยผักซีเลยหน้านี่ แม่รักชอบแม่ชอบกินผัก นี่ฉีกออกแค่น้อยก็นี่ นี่ฉีกออกก็นี่
แกนใหญ่ก็
อันนี้เป็นไอ้ อย่างก็ลำไยสีชมพู ลำไยสีชมพู
แกนใหญ่ใหญ่
พี่น้อง ลำไยสีชมพูมีแต่เนื้อ มีแต่เนื้อแล้วก็อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนบ่ใช่มาเงาะมหาลัยนะเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน
ใหญ่มาก
แต่กินกับให้แม่ป้าที่อย่างเงี้ยให้เพิ่นก็กิน ของไทยอ่ะ
ใหญ่ก็
มันหวานน้ำน้องเนาะ
อืม
เลือดสเมนเตนเลยแฮปปี้เลือดสเมนเตน มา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 แฮปปี้เลือดสเมนเตนบอย มาใส่ไปเลยแล้วก็น้ำจิ้มใส่ สุดแรงแม่น้องก็เอาห้องน้ำลุ่มแม่ก็เอาห้องน้ำบนเด้อ พอดีรู้กันเด้อ
อืม อยากกิน ไลจี ลิ้นจีเลย
บะหมี่
แซ่บปาก
มันแก้เผ็ดได้นะลูกมันหวาน
ยิ่งกินยิ่งเผ็ดไหม
มันหวานไหนมันน้อยเดียวเนาะอันนี้เนาะ ไอ้ลำไยเนี่ย ลำไยไหทองคำเนี่ย
ใหญ่มาก
ลำไยไหทองคำ เพิ่นสิไปร้องเพลงได้ก็เฮากินเพิ่นแล้ว กินลำไยหอยทองคำแล้วเพิ่นร้องเพลงบ่ได้คำนี้ <laughs> เข้าใจกินอวดอยู่หั่นน่ะแฟนคลับลูกกินเด้อเฮ้ย <laughs> มาบ่บอกนะ <laughs> แฟนคลับลูกน้องกินน้องบ่ได้กินเลยนะ <laughs> พ่อใหญ่คือมีซีรีส์จ้ะเนาะ พ่อใหญ่ว่ามันขึ้นไปนอนอีกบอก <laughs> ตัดหญ้า ตัดหญ้าเมียไอ้บนขึ้นไปนอนอีกบ่พ่อใหญ่นี่ พี่ซีรีส์หลุด สุเทียได้ยินเสียงเล่นเกมเนี่ยอยู่ข้างหลังไงชมพู่เนี่ย มันนี่มิดซีรีส์เลยโอ้ตำหุงเป็นตะแซ่บบ่พุ่นอ่ะ มันสีมันไหม สีมันไง อู้น้องบอกกินบักเขียเขีย ก็ บ่เลยมันจันเลย สิสูบเส้นจักหน่อยกันนะสูบเส้นโซ่ก่อนเดี๋ยว เต็มหน้าเลย ดีตัวว่าเขาตา เบาเลยมันจันเลย แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ได้ล้างหน้าอาบน้ำล้างหน้าไหมเลยนี่ เต็มหน้าเลย คนจีนเป็นคือสูบเส้นมันบ่เด็ดแต่หน้าเพิ่น เบาเลยมันจันเลย เลิศ ขี้มูกก็ง่าย น้องเอ๋ย น้องบอกไปนอกกระลูก ไปซื้อนั่นนะ ซื้อรีบหน่อย
ผูก
ซื้อเอาวัสลีนทาก็ได้ลูกวัสลีนอ่ะ วัสลีนก็ดี
วัสลีนน้องไว้ไหนบอก น้องว่าลืมตี
ก็แม่งบ่ได้เปิดแล้วอยู่ในห้องบนห้องอยู่ในตู้นะของแม่ อันไม่ยังไหมบ่ได้
นั่นแม่เอามาข้างนอกเด้อ
บ่ได้แกะเลยวัสลีนก็ดี ตาแตกไง
มันหนาว
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
เนื้อแน่นๆเลยอะ
บัดไป บอกเลยสิมันตัน กินสะใจค่ะ คำใหญ่ลำ อันนี้ก็บ่มีใบตัวนี้ เอาทำนี่อ่ะใส่รสเอา คำใหญ่ๆมันจึงแซ่บ กินให้โลกลือไปเลยเห็นบ่ อัน มีคนเอาหน้ายายชมพู่ ไปเฮ็ดเป็นช่องเจ้าของ ใหม่บ่คนใหม่เด้เหมือนคนเก่าคนใหม่ชื่อว่า อย่างเนาะแจ๋ว แจ๋วแหวว แจ๋วแหววอินเตอร์ว่าซั่นว่าตั้งชื่อช่องเจ้าของน่ะ เขามาด่ายายชมพู่เมื่อวานนี่ บัดนี้คันเป็นไปด่าคนอื่นอย่าว่ายายชมพู่เด้อบ่แม่นยายชมพู่เด้ บ่แม่นยายชมพู่เด้อหน้าใส่เสียใส่ผมสีทองเสียสีเหลืองอ่ะ อย่าว่ายายชมพู่เด้อ เพิ่นมาด่ายายชมพู่เมื่อวานนี่อยู่ใน ช่องยายชมพู่ยายชมพู่ก็เลยบอกเพิ่นบอกแล้ว บอก
อิ่มแล้ว
กินมาแล้วลูก
อิ่มแล้ว โอ้
อร่อย เบา
โอ้ลุกบ่ขึ้น นั่งมา
ไปคนเท้าลูกบ่ขึ้น นั่งแบบว่านั่งคุตมาดไง ไปแล้วบัดนี้เลียแม่ได้บัดนี้แม่กินอย่างเดียวได้บัดนี้ลูกอิ่มแล้วลูกหนีแล้ว
นี่เสียน้อง
นั่นแหละแม่จะเย็บ
นี่ไม่หยัง
ไม่กระดุมมันรุดหรอกระดุมมันอันลุ่มชุดนอนน้องอ่ะก็กระดุมมันสิมีกระดุมมันอ่ะแล้วเสื้อสีชมพูแม่ก็ เสื้อสีชมพูแม่อยู่ไหนอยู่หันก็รวมแม่เอาเข็มเอาอย่างมาหมดแล้วน่ะ กินข้าวอิ่มก่อนจะเย็บเสื้อ
ไม่ยากของน้องพูดกะ
บ่ใจน้องน่ะกาเพราะมันเป็นกระดุมนะลูกกระดุมมันจะรุดไง แซ่บมันจะไง พักก่อน เอานี่เอา เลิศสแมนแตนนะ แฮปปี้เลิศสแมนแตน แฮปปี้เลิศสแมนแตนเบา บ่ เดี๋ยวเพิ่นเอิ้นเมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู